สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแกะบอร์ดนะครับทุกคนนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมแกะ
เอาอยู่นั่นเด้อ อยู่ในร่างอันนี้เฮามานั่นเป็นมื้อน่ะเขาเอาให้เจ้าบ่วะ
ก็ ก็นี่ครับทองแดงนะครับ
เดี๋ยวไปหาเบิ่งให้
นี่ ทองแดงที่แกะออกมาก็ต้องไปแกะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มันก็ยังเถียงกันอยู่เนาะ
ทุกคนนี่ครับ แล้วก็ได้สามขานี่คือสามขาที่แกะออกมานะครับ นี่คือบอร์ดที่กองใหญ่ๆที่ผมลงคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน เสร็จแล้ว
บ่
นี่ครับ นี่คือบอร์ด ที่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นอยู่บ่
ก็มีสามขานะครับ
ร่างอัน นี่สอบพัดลมนะ
นี่สามขาที่แกะออกมา
ถังยาวๆนะก็ใส่ตู้เย็นนะ
สามขากิโลหนึ่งกับแพงนะครับไร
ซักล้างตู้เย็น
ร้อยบาทอยู่ครับ สามขา นี่ครับ ก็มี
นั่งบ่
ชิป นี่คือชิปนะครับ กระไรอันนี้ครับชิป
ชิบชิบ
ไอ ซี ไอ ซี แบน หรือว่า ไอ ซี แบนนะครับ ไอ ซี แบน แล้วก็มีในนี่ก็มีหลายอย่างพี่น้องเลยนี่ครับ มีตะขาบ นี่ครับหลายอย่างครับวันนั้นขายแกะสะสมไว้ครับ
อืม
นี่ครับมีหลายอย่างนะครับโอ้หลายอย่างเลยไอซีแบน
นี่บ่
นี่ครับก็มี แล่มนะพี่น้องนะ มีแล่มครับ
อืม
แล่มหนาแล่มบางครับ ราคาดีเลยทีเดียวนะครับ แล่ม นี่ครับ ไผมีก็เก็บไว้ขายครับ แล่ม ครับ นี่ก็เป็น หนาทอง หลังเหล็กนะครับหลังเหล็ก แต่ว่ากับ กิโลหนึ่งก็เอ่อ มีราคาอยู่นะครับ นี่ครับ ก็แกะ ยังบ่เสร็จนะครับนี่ครับ เหลือกองนี่นะครับกำลังแกะช่วยกันแกะนะครับนี่ก็เป็นมิเนียมครับ ตัวนี้ก็เป็น
อาโร
จุนเนอร์นะครับทุกคนนี่จุนเนอร์
อาโร
แกะอันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ ทุกคนนี่ทองแดง นะครับนี่ก็เป็นบอร์ดขยะนะครับ ที่ผมแกะออกมา หลายๆอย่างนะครับนี่ครับ อันนี้ก็แกะเอาทองแดงนะครับก็มีทองแดงมีสามขานะครับ ก็หลายอย่างครับ ก็เก็บแล้วก็ ใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงใหญ่ๆ ถุงบิ๊กแบกนู่นครับเต็มถุงเลยครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ บอร์ดทีวีเก่าบอร์ดขยะทุกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ครับ
ยาว
นี่ครับอันนี้เป็นจุนเนื้อนะครับ ใส่ลังใส่กระสอบไว้ครับ
หายแล้ว
ก็จะเอาออกจำหน่ายครับเพราะว่าช่วงนี้ ของขึ้นของลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงทองแดงครับ ราคาบ่นิ่งนะครับ ราคาบ่อยู่ตัวปานใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับ
มันหมดแล้ว นี่หมดเด็ก